กฎแห่งกรรม ตอน กรรมฐานป้องกันยาพิษ อาราติโลกนาสิกา ความริษยาเป็นเหตุให้โลก ความริษยาคือความทุกข์ใจ กระวนกระวายใจ เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีกว่าตนนั้นไม่ได้ อยากให้ผู้อื่นนั้นพินาศย่อยยับ หรือให้เขาพลาดจากความสุขนั้น จนบางครั้งก็นำไปสู่การคิดทำร้ายให้ผู้อื่นย่อยยับไป นี่คือความน่ากลัวของความริษยา แต่หากฝ่ายตรงข้ามของตนเองเป็นผู้มีธรรมะ รักษาศีลอยู่เป็นนิจ เจริญกรรมฐานอยู่เป็นประจำ ผู้ที่คิดริษยานั้นก็อาจจะแพ้ภัยตนเอง ดังเช่นเรื่องราวของเขยเล็กและเขยใหญ่ ที่จะได้นำมาให้ท่านทั้งหลาย ได้พิจารณาดู ตามที่หลวงพ่อจรัญท่านได้เขียนบรรยายไว้ดังนี้ พระภาวนาวิสุทธิคุณ กรกฎาคม 2526 มีเรื่องอัศจรรย์เรื่องหนึ่ง เมื่อพ.ศ. 2498 มีครอบครัวหนึ่ง พ่อแม่เป็นคนใจบุญกุศล แต่ใจบุญสำหรับเอาหน้า ชอบทอดกฐินผ้าป่า ชอบทำบุญมากๆ มีนาอยู่ 80 ไร่ ในสมัยนั้นมีเขยสองเขย เรียกว่าเขยเล็กและเขยใหญ่ เขยเล็กอยู่ที่จังหวัดชัยนาท เป็นคนที่ขี้เกียจและขี้อิจฉาริษยา เขยใหญ่เป็นคนจังหวัดขอนแก่น มาเป็นลูกจ้างทำนาตั้งแต่อายุ 17 ปี ที่บ้านนั้นเขาบวชให้ได้มาศึกษาวิปัสสนากับอาตมาที่วัดพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี จนได้มาเป็นลูกเขยบ้านนี้ มีนาอยู่สองแห่ง แห่งหนึ่งเป็นนาดอน อีกแห่งหนึ่งเป็นนาลุ่ม เมื่อก่อนนี้ยังไม่มีคลองชลประทาน ต้องอาศัยน้ำไหลเข้าบางมาท่วมข้าว พ่อแม่ก็อคติ รักลูกเขยคนเล็ก เกลียดลูกเขยคนใหญ่ มีนาดีก็ยกให้ลูกเขยคนเล็ก นาไม่ดีให้ลูกเขยคนใหญ่ เขยคนเล็กได้นาลุ่ม ใช้ปลูกข้าวหนักข้าวกลาง เขยคนใหญ่ได้นาดอน ปลูกข้าวเบาน้ำไม่ท่วม เขยคนใหญ่นี้เป็นลูกศิษย์กรรมฐาน โง่โง่เง่าเง่าไม่เอาเหนือเอาใต้ ไม่ค่อยพูดจากับใคร นั่งกรรมฐานทุกวัน ให้นาไหนก็เอาทั้งนั้น ได้นาข้าวเบาน้ำไม่ท่วม สองคนสามีภรรยา ก็ช่วยกันทำคันนาให้สูงขังน้ำ ทำนาด้วยเจริญวิปัสสนาด้วย เขยคนเล็กได้นาลุ่มที่เขาเคยทำนาดี น้ำไหลเข้าไปในบาง พาผักบุ้งผักปอดไหลเข้าไปในนาเต็มไปหมด นาลุ่มที่เคยได้ดีกลับไม่ได้ นาดอนของเขยใหญ่กลับได้ดิบได้ดี อาตมาถามเขาว่า ทำนาดีได้อย่างไร เขาบอกว่า ทำไปอธิษฐานไป และเจริญวิปัสสนากรรมฐานที่นานั้น ทั้งสองสามีภรรยา นานั้นก็ดี ข้าวดีมาก มีคันนาสูงทำด้วยตนเอง ทำได้ 2-3 ปี ปลูกบ้านได้หนึ่งหลัง และซื้อนาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแปลง ฝ่ายพ่อแม่ก็เกิดอคติ บอกกับเขยคนเล็กว่า นานั้นไม่ดีเสียแล้ว จึงมาขอเปลี่ยนนา เอานาดอนให้ลูกเขยคนเล็ก ลูกเขยใหญ่มาปรึกษาอาตมาบอกว่า หลวงพ่อ ทำไมหนอ คุณพ่อตาแม่ยาย เขาทำอย่างนี้จะถูกไหม อาตมาก็บอกว่า เอาให้เขาเถอะ เขาอยากได้ มันไม่ใช่ของเรา เราก็ซื้อมาได้หนึ่งแปลง5 ไร่ก็ดีแล้ว สองคนสามีภรรยาค่อยๆทำไปเถอะ ในที่สุดก็ยกให้เขยเล็กไป เขยใหญ่ก็ไปทำนาที่ว่าผักปอดมันไหลตามบางเข้าไปในนา นาที่อยู่ท้ายบางก็ทำไม่ได้ สองคนสามีภรรยาก็ทำตามที่อาตมาสั่ง แล้วก็นั่งเจริญกรรมฐานอุทิศส่วนกุศล เขาไปตัดไม้ไผ่มาปักหลัก แล้วก็ทำราวยาวๆ กั้นไม่ให้ผักปอดเข้าในนา มันก็ไหลไปที่อื่นต่อไป นากลับได้ดีขึ้นมา ข้าวเจริญงอกงามดีมาก ความอคติของพ่อแม่จิตใจไม่ดี รักลูกเขยคนเล็กมาก ก็บอกลูกเขยคนใหญ่ว่า เอาอย่างนี้เถอะลูกเอ๋ย นานี่ดีอีกแล้ว ทำดีนี่ ให้เขยเล็กทำสักปีเถอะ เจ้ากลับไปทำนาดอน เขยเล็กไปทำนาดอนก็ขี้เกียจ ไม่เจริญกุศล บำเพ็ญกุศลก็ไม่เอา เจริญวิปัสสนาก็ไม่เอา อาตมาไปบอกที่บ้าน เอาอย่างนี้สิ เอาอย่างเขยใหญ่ เขาเจริญกรรมฐาน เขาก็บอก ผมไม่ชอบ ผมไม่ใช่นักกรรมฐาน ผลสุดท้ายทำนาดอนก็ไม่ได้อีก เกิดฝนแล้ง น้ำไม่ท่วม มันเป็นไปโดยธรรมชาติของกฎแห่งกรรม ทำนาลุ่มก็ไม่ได้ ทำนาดอนก็ไม่ได้ ในที่สุดก็ยกนาทั้งสองแปลงให้เขยเล็กไปหมด เขยใหญ่ก็ทำนาที่เขาซื้อใหม่ และนั่งกรรมฐาน อุทิศส่วนกุศลให้เขยเล็กที่คิดอิจฉา วันหนึ่งเขยเล็กกับภรรยา คือลูกสาวของบ้านนั้น เกิดเอายาพิษไปวาง จะฆ่าเขยใหญ่ให้ตาย แล้วจะเอาสมบัติทั้งหมด ไปวางที่ที่เขยใหญ่เคยนั่งทานข้าวกัน ครอบครัวนี้ทานข้าวร่วมกัน เขยใหญ่เพิ่งจะปลูกบ้านแยกออกไป แต่ก็ยังไม่ได้แยกบ้าน เขยใหญ่กับภรรยา สวดมนต์เจริญกรรมฐาน มีนิมิตขึ้นมาบอกว่า วันพรุ่งนี้ตอนบ่าย อย่าทานข้าวนะ มันเกิดนิมิตขึ้นมาเอง และจงแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรไป ในที่สุดก็มาร่วมวงทานข้าวกัน แม่ยายตัวสำคัญ ก็ทานเข้าไปก่อนเลย ลูกสาวคนเล็กก็พลอยทานไปกับแม่ด้วย ก็เลยตายเพราะอำนาจยาพิษนั้น ตายหมดทั้งคู่ อันนี้ชี้ให้เห็นได้เลยว่า ความริษยาเป็นกฎแห่งกรรม และอานิสงส์แห่งการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนี้นะ ช่วยให้รอดพ้นได้ ผู้ปฏิบัติธรรมที่รักทั้งหลาย ท่านจะเห็นว่าอย่างไร ช่วยกันวินิจหน่อย เขยใหญ่คนนี้นะ รวยมหาศาลเลย เป็นผู้อุปถัมภ์ที่วัดนี้ อาตมาจะไม่ขอบอกชื่อว่าเป็นท่านผู้ใด อำนาจของบุญกุศลภาวนานี่สูงสุดแล้ว ไม่ได้ใช้คาถาเลยนะ ขอให้ตั้งจิตตั้งใจถึงเถอะ อาตมาถึงได้บอกแก่ญาติโยมคนเฒ่าคนแก่นะ ให้สมบัติลูก อย่าหวังผลตอบแทนสิ ให้ลูกไปแล้วยังเอาคืนอีก คนแก่แบบนี้ ถึงตายไปเป็นเปรต เพราะไม่ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน จิตไม่ถึง คนประเภทนี้ชอบทอดกฐิน ใครมาพูดหวานๆแล้วก็ควักกระเป๋าขาดเลย ทำบุญเอาหน้า ศรัทธาหัวเต่า ยืดเข้ายืดออก ถ้าใครไปแย่หน่อยแล้วก็ยืดออกไปเลย นี่คนประเภทนี้ตายไปแล้ว โดนยาพิษที่ลูกตัวเองวาง ลูกตั้งใจจะวาง แต่ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าพ่อแม่ ตั้งใจจะฆ่าเขยใหญ่กับพี่สาวใหญ่ แต่แม่ยายก็ไม่ได้คิดถึงว่า ลูกของตนเองจะวางยาพิษ ลูกเขยกับลูกสาว ดูนะ นักปฏิบัติธรรมที่รักทั้งหลาย อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ผ่านมา เมื่อพ.ศ. 2498 เป็นเวลานานมาแล้ว นี่แหละเป็นหลักฐานสำคัญที่คู่กับหมอชลอ ที่มีกฎแห่งกรรมที่น้ำตกเอราวัณ จังหวัดกาญจนบุรี ขอนักปฏิบัติธรรมโปรดได้ทราบ มันมีทุกข์ ทุกข์อยู่ที่ไหน มันไม่เกินทุกข์ที่ใจ โรงอิฐเราพังไปก็ช่างมันเถอะ แผ่ส่วนกุศลไปเหมือนพระภิกษุ โยมมารดามารบเร้าให้สึกไปช่วยถางนา นารกมีต้นเส้งขึ้นมากมาย ท่านแผ่ส่วนกุศลไป ต้นเส้งหายไปไหนหมด สมัยนั้นไม่มียาฉีดเลยนะ นี่แหละอำนาจบุญกุศลที่ลูกเจริญกรรมฐาน อุทิศให้พ่อแม่ พระภิกษุรูปนั้นเลยไม่ต้องสึก บวชต่อมาอีกหลายพรรษา สำคัญสติไม่ดี คอมพิวเตอร์ไม่ดี กระแสไฟไม่พอ มันก็ไม่สามารถจะช่วยดลบันดาลได้ดังกล่าวมานี้ ในที่สุด พ่อตาไล่ลูกเขยคนเล็กไป สมบัติพัสถานตกเป็นของเขยใหญ่หมด โดยไม่ได้อยากได้ใยดี ไม่มีอำนาจโลภะเลย ขอนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายจงวิจัยอย่าเพิ่งเชื่ออาตมา เพราะเรื่องมันเป็นแล้วอย่างนี้ กรรมฐานสามารถป้องกันยาพิษได้ ไม่ใช่หมายความว่าวิปัสสนาเป็นคาถาแล้วยาพิษจะเสื่อมลง ยาพิษไม่เสื่อมแต่เขาไม่ตายมันหลีกออกไปได้เพราะฉะนั้นคนเฒ่าคนแก่รักษาอุโบสถางอย่างนี้ทั้งนั้นฉันให้นาเธอไป ถ้าเธอดีฉันก็จะยกให้เธอไม่ดีก็ไม่ยกให้อย่างนี้ไม่ถูกธรรมะ ให้แล้วก็ให้กันสิ เขาจะเอาไปอย่างไรก็ช่างเขาปะไร เขาจะเลี้ยงเราหรือไม่เลี้ยงเรา เรามันไม่ดีเองนิสัยเราอาจจะไม่ดีเขาจึงไม่เลี้ยงอย่าไปโทษลูกเขาเลย เดี๋ยวนี้ตามศาลาวัดอุโบสถังอย่างนี้ทั้งนั้น ตายไปถึงไปเป็นเปรตเป็นเปรตกันมากเพราะจิตนี่เองนี่แหละ ทำบุญหัวเต่าศรัทธาหัวเต่า แย่เมื่อไรโผล่เมื่อนั้น ถ้าไม่แย่ไม่ค่อยโผล่ทำนองนี้ อันนี้เรื่องจริงของอาตมาที่ผ่านมาชี้ให้เห็นด้วยกฎแห่งกรรมชัดมาก สองสามีภรรยาเขยใหญ่ไม่พูดเลยนะ ไม่พูดไม่ปริปากเลย ไม่ปริปากเลยหนักเอาเบาสู้ทั้งนั้น มีข้อหมายมุ่งของเขาอยู่ข้อเดียว เขาพูดว่า แม่หนู เรานั่งกรรมฐานของเราเถอะนะ ไม่มีอะไรช่วยเราได้แล้ว ลูกเขาก็มีหลักฐานมั่นคง เดี๋ยวนี้ไปอยู่ที่นครราชสีมาบ้างมีหลักฐาน มีหลานก็ร่ำรวยรับราชการทำหน้าที่อย่างนี้ทุกคน ที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นเรื่องเล่ากฎแห่งกรรมธรรมปฏิบัติ ของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องสุขใจที่ได้ฟังขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกทิวาราตรีกาล สวัสดีค่ะ